นิ่มทำอะไรผิดเหรอคะ บอสถึงได้มากล่าวหานิ่มแบบเนี้ย
ไม่มีอะไรคุณนิ่ม เป็นความเข้าใจผิดของผมเองครับ
เข้าใจผิดยังไงเหรอคะบอส
คุณนิ่มผมขอโทษผมจะชดใช้ทุกอย่างให้คุณนิ่มนะครับเอ่อผมคืนเงินเดือนให้ครับ
แต่บอสทำนิ่มเสื่อมเสียไปแล้วนะคะ เงินแค่นั้นมันจะชดเชยอะไรให้นิ่มไม่ได้หรอกค่ะ
คุณนิ่มโปรดเถอะผมผมผมผิดไปแล้วครับคุณนิ่มคุณนิ่มจะให้ผมชดใช้อะไรคุณนิ่มบอกมาเลยครับผมทำให้ทุกอย่างครับจะมากแค่ไหนก็ได้ครับผม
สิ่งที่นิ่มต้องการมันไม่ใช่อะไรใหญ่โตหรอกค่ะ นิ่มก็ต้องการแค่
แค่อะไรครับพูดมาเลยครับผมทานไพ่ครับ
นิ่ม ต้องการแค่
โทษโทษโทษอีกห้องห้องน้ำอยู่ไหน
ผมไม่ใช่คนที่นี่ครับ
ทางนี้ค่ะคุณประภาส อี
จุกจุกเร็วๆหน่อยแล้ว
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO29